บ้านคำบงครับ เริ่มนับถอยหลังพร้อมกันครับ ไปมากกว่าเป็น
ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วตะไลติดแล้ว
นี่ตะไลยังครับ
น้องแสน
น้องแสนนั่นบ่บ่ฮอดแสนนั่นบ่น้องนั่นบ่ มาจากค่ายได้ครับผม
ใช่ตะไลลานน้อหนองครับ
น้อหน่องโอ้ของอาจารย์น้อหน่อง <laughs> อยู่บ้านใดฮะ
อยู่หนองยี่กุ้มตำบลกมลาไสยครับ
บ่โอ้ พอดีมาพอ ครับผมครับผมนี่
ฝากช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะครับเด้อ น้ำอ้ายเพิ่นมาจุดบั้งไฟค่าย
มีเสียนบังไฟพร้อมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
เฮ็ดบั้งไฟพร้อมเฮ็ดบั้งไฟพร้อม
มีทั้งช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานของบ้านเนี่ยเนาะบ้านเจแลนเนี่ยเนาะโอ้น้อง
โนนศาลา
โนนศิลาเนาะ
โนนศาลา
โนนศาลาเนาะ
ผู้เดินสร้างหน้าคู่กาฬสินธุ์แม่นๆเฮ็ดบั้งไฟพร้อม
ผู้เล่นสร้างผู้เล่นสร้างมือได้ งาน ผู้เล่นสร้าง
เดือนมิถุนา
โอ้เดือนมิถุนา
เพิ่นยังบ่ได้มืออยู่เดี๋ยวประชุมกัน
โอ้แต่ว่าผมเลี้ยวหาอยู่ไสเนาะวะ
เครื่องเฮ็ด YouTube ต้องเฮ็ดบั้งไฟนะข่อยย่างขึ้นย่างลงจูดอยู่เบิดมื้อ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยผมอยู่หันละซุ้มพี่น้องก็อยู่หันละอยู่เต้นนี่
บ่
<laughs> แต่ว่าได้ลงมาทายพี่ละ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อพี่น้อย นี่น้องแสนครับ ตะไลน้องบังไฟแสน เบิ่งรอบวงเลยพี่น้อง ขออนุญาตเนาะตาเนาะ อันน้องแสนนี่รอบวงเท่าไหร่ครับ
รอบวง2 เมตร 50
2 เมตร 50พี่น้องเบิ่งเอา2 เมตร 50ยานอวกาศภาคอีสาน เดี๋ยวรอชมพี่น้อง ว่าสิเป็นยังไง เอาเพิ่นกำลังบ่ายคู่อยู่ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ซุ่ม โซนเครื่อง เดี๋ยวเบิ่งโหลดพี่น้องฐานแต่ละฐาน เบิ่งชมบรรยากาศ นี่คือบังผู้ครับก่อนที่เขามาหา ตะไลใหญ่สิวางไว้เป็นจุดเป็นจุดมา นี่เบิ่งโหลดพี่น้องทีมงานอาจารย์หน่องครับ พี่น้องเพิ่นรอชมอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นรอชมอยู่อาจารย์เอ้ย <laughs> เบิ่งทีมงานเพิ่นครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศเทิงๆกัน
เปรียบร่างกายนะครับเสียเปรียบร่างกายครับแค่นี้พักห้องโม บ่ได้พักนะ
อาจสิย้อนแสงนิดหน่อยครับ
นะตาจักสิฟ้อนบอกไปพุ่นเลยเจ้าไปพุ่นพอสิเมาให้ รอบละ500
ส่วนทางด้านนี้อาจสิเป็นหลานครับ นี่หลานครับนี่หลาน
มันก็ที่คนขึ้นคนเต้นอยู่พุ่น
นี่อาจารย์ตะไลยังครับนี่
ตะไลหมื่น
ตะไลหมื่นครับรอบวงเท่าไหร่เนาะ
จุดบั้งไฟ
รอบกง เม็ด ยี่
เม็ดยี่เนาะเม็ดยี่เนาะ
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งครับ
สถานที่ก่อนครับ
ค่ายบั้งไฟจากกาฬสินธุ์เท่าล่ะอำเภอนาคู
แม่นี่เบิ่งเอาพี่น้อง
บ้านคำบง
หนึ่งเดียวของกาฬสินธุ์ครับบ้านคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์
บ่มีฟิวจักบังเลยครับ
ส่วนของไงสิเป็นของกุดป่าพี่น้องเอ้ย
อีตันสปีดเด้
เบิ่งโซนเทิงครับ นี่ก่อนสิเขามาหาตะไล
ปีหน้าฟ้าใหม่คงจะดีขึ้นมากกว่านี้
นี่ก่อนที่เขามาหาตะไลครับนี่เขาห้องฐานยังตา ฐานยังนี่ฐานยังนี่
ครับ
ตะไลหมื่นทอก่อนจุดก่อนที่เขาไปหาตะไลมันบ่ อันนี้สิเป็นบังผู้เนาะ บังผู้น้อยพี่น้อง ครับผม จะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ผู้น้อยชุดผู้ใหญ่อยู่นี่ก็คือ
นี่ทั้งเนนหน่อยพี่น้องไอ้ที่หน่อยก็มักคักนี่ เบิ่งลูกหลาน เสือสายของคำบงครับบ้านคำบง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ
สัญญาที่หนึ่งครับ สัญญาที่สอง
สัญญาณที่สาม
สัญญาที่สอง
เอาเว้นแล้วแล้วดูว่ากันนะ
เอาแก้ไขปัญหาครับสงสัย
สงสัย
เอาไฟแช็กมา โอ้ย พวกเมื่อกี้มันสะบัดแดงครับ
ชนวนขาด
ชนวนขาด โอ้ย ย้อนเน้นไปถ่ายรูปนี่แหละ เน้นมันก็ใส่ส่งในนี่แหละ ต้องแรงต้องแรงไปอยู่เว้ย เอาเข้าสู้แล้ว เข้าสู้พร้อมกัน เข้าแรง ตะไลหาง รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง สัญญาณ แล้วเข้าสู่ชนวน สองชนวนพร้อมกัน สองชนวนพร้อมกัน คน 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 ตะไล สัญญาณเข้าสู่ชนวนใหญ่ ให้สัญญาณด้วยพลุ ให้สัญญาณด้วยพลุ มีปัญหาเล็กน้อย เนื่องจากว่ามีด่าน ด่านลอย ผ่านด่านลอยไปได้ สัญญาณพลุ สัญญาณพลุดังครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเข้าสู่ชนวนใหญ่ เข้าแล้ว ด้วยความสง่างาม ควันสีดำส่งท้ายด้วยควันสีขาวหมดนะครับ ดูลมจะกลางไหม